สวัสดีจ้าข้าวจี่มาแล้วจ้า วันนี้ข้าวจี่จะมา บอกว่าข้าวจี่มีน้องตัวใหม่แล้วนะฮะ นี่ฮะ น้องมูมูฮะ น้องสาวพี่จีเองฮะ
เป็นโกลเด้นผสมลาบราดอร์นะครับ หูยาวมาก น้องชื่อว่าโมโม่ เด็กหญิงโมโม่นะคะ พี่จีเป็นพี่เลี้ยงหน่อยเร็ว เป็นพี่เลี้ยงน้องหน่อย เร็วๆเป็นพี่เลี้ยงน้อง เป็นพี่เลี้ยงน้องหน่อยฮะ <laughs> ดูพี่เลี้ยงดิ เอามาให้น้องเล่น ไม่ได้ให้พี่แผน เอาไอโม่ เด็กหญิงโมโม่ สรุปเอาของเล่นมาให้น้อง ไม่ใช่แล้ว เอา เอาของเล่นมาให้น้องหรือเอามาให้ใครเล่น เอาให้น้องเลย พี่จิก็ให้น้องดิ ปิ้ว โมไปเอามา
ไอแผนจะไปหยาดน้องไหมล่ะ ของน้องแน่น ไอแผนเท่าเลยจะไปหยาดน้องเล่นไหม ถ้าจีเนี่ยที่เป็นเป็นพี่เลี้ยงได้นี่ อืมพี่จีพี่จีคะพี่จีอาลูกบอล มั่วมาให้แล้วค่ะ
สรุป เอาลูกบอลมาให้น้องเล่น ดูพี่แผน สนุกใหญ่เลย เถ่าท่าลูกเอ้ย เถ่าท่าลูก เอาให้น้องเล่นดิพี่เจียเอาสีแดงให้น้องดิ หืม โม่ โม่มาหาพี่จีนี่เร็ว อืม โม่นอนดีๆโม่อะนอนอะไรท่านั้นน่ะ จะไปกวนน้องให้น้องนอน อืม น้องเป็นตัวเมียนะครับน้องน้องเป็นตัวเมียน้องสาวพี่จีเอง ชื่อโมโม่ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่พี เอฟ ซี ด้วยนะฮะ อย่าดื้อนะฮะอย่ากัดสายนะฮะ ไม่ได้ฮะไม่ได้ฮะ ไม่ได้ฮะ อย่ากัดนะฮะ อันนี้ให้น้อง <laughs> สรุปว่า มักเทาท่าโลกเล่น อืมเอาให้น้องเล่น <laughs> เอาอืม
สิหยาดน้องเห็นหยังอ่ะ ให้น้องเล่นเด้อไอแม่นี่บ่รู้เรื่องเลยเด้นี่
โมโม โมโม โมโมเด็กหญิงโมโมเด็กหญิงโมโมโอ๊ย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  ให้น้องเล่นด้วยสิเออ อ่ะนอนดีๆ ดูขนข้างหลังขนหยิกขนหยิกเหมือนจุ๊มเหม่งเลย เป็นโกลเด้นผสมลาบราดอร์นะคะหูยาวเออเออเออ เออเออ เออเออ กำลังคันแขวเอาให้น้องเลย อืม เอาน้องจะเอาไปให้ใคร น้องเอาไปให้พี่จีเหรอให้น้องเล่น
ให้น้องเล่นนะไอแผน ไอแผนเฒ่าแล้วนะ เอาให้น้องเล่นเลย โอ้โหจักเสียสละให้น้องเลยนี่ ไม่รู้เรื่องเลย มามาไม่ไหลล่ะเล่นกับไอ้นี่เด้อ เล่นกับไอ้จี้นี่ ไอ้จี้ที่บ้านเล่นนี่
<laughs>